เล โด เล มี เล มี ต่อไปครับ มี เล โด เล มี มี ต่อไปตัวอะไรครับ เล เล มี เล ต้องย้อนไหมครับ ย้อนไหมครับต้องย้อนอ่ะย้อนเลยทีนี้ถ้าร้องโน้ตด้วยจะให้150ร้องโน้ตด้วยครับไปลูก มี ร้องได้ไหม เล
มี
อ่ะต่อไป
เร
เล โด
โด
เล
เร
มี
มี มี มี
ต่อไปครับ
เร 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 มี มี มี
ต่อไปครับลูก มี
มี
เล
เร
โด
โด
เล
เร
มี
มี มี มี เร เร มี
เล
เร โด
2 3 4และให้150เลย เก่งมาก
150อย่าง
150